สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ พี่น้อง FC ของคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official มื้อนี้ ขอทักทายพี่น้องแฟนเพลง FC นะครับ โดยช่องใหม่ช่องส่วนตัวของ สุขุม หมีหารบัน พี่น้องเพิ่นรู้สึกว่าพออกพอใจกับชื่อนี่ นามนี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ
มาหาอาวยุทธครับ ยงยุทธ เพชรบ้านแพง
ครับผม
มาทักทายปราศรัยกับพี่กับน้องในช่วงประมาณ
ช่องพ่อยุทธยายติ่งนะครับพี่น้อง
เที่ยงๆ ครับ
ยงยุทธลำเพลิน Official มื้อนี้
ครับ ขอฝากนะครับพี่น้อง ขอฝากช่องใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง FC
ช่องสุขุม
ติดตาม
หมีหาร
ช่องสุขุม หมีหาร
<laughs> ชื่อเป็นตาหมันเนี่ย
หมานตัว เบิ่งดูบัดนี้ เบิ่งพ่อยุทธ ยงยุทธ เพชรบ้านแพงเด้อพี่น้อง ใส่เสื้อสีเขียวปานบง กางเกงพร้อมนะครับ
นอน นอน
นั่นก็นั่น
นอนใส่สีเขียว
นั่นน่ะ เขาเอิ้นฟูกบ่นี่ เพราะท่านเอิ้นฟูก
แม่น เอิ้นหยังก็เสีย
เสื้อ
เสียอีหยังบ่
สมัยใหม่นี่ล่ะ
เสื้อสมัยใหม่
ว่ามันสาดกก ว่ามันเสื้อกกเด้อพี่น้อง
เลยมายามกัน มาโสกันเรื่องร้องเรื่องลำนำ
สวัสดีครับ
มาโสกันเรื่องร้องเรื่องลำนำ
ครับ มาทักทายปราศรัยกับพี่กับน้องในช่วง
เลยมาฝากช่องนำ
มาฝากช่องนำ
แรกแหกหมาน
ช่องแรกแหกหมาน
ก็เลยถามว่าเป็นหมอลำอีหลีบ่
เป็นหมอลำต่อ
คันเป็นหมอลำ หมอลำให้ฟังแหน่
เป็นหมอลำ หากินนำหมอลำ อ้าวเฮวละร้อย
เอาเฮวละร้อย อ้าว
อ้าวเฮว ได้แล้ว 100
โอ้ คือจังเขาพอแล้วว่าติ เอาเฮ เอาเฮ
อันไผล่ะนอนอยู่นั่น
อันนี้คุณเคอร์ฟิว
เคอร์ฟิว ลูกชายเจ้า ลูกสาว ลูกสาว
สาว
เอามาคือได้นามเคอร์ฟิวมาแต่ไส ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปก็ช่วงนั้นได้ ช่วงไปไสมาไสบ่ได้นี่
เคอร์ฟิว
ประกาศเคอร์ฟิว ปิดตั้งแต่ 3 ทุ่มเป็นต้นไป
ช่วงโควิดมาแฮง
ตัวสิขามมาฮอดบ้านเฮาได้นอนวันสั้นขาเป็นมื้อเป็น
ก็เลยได้ชื่อให้เพิ่น ช่วงนั้นเพิ่นมาอยู่นำช่วงเคอร์ฟิวพอดี
ช่วงเคอร์ฟิว
น้องเคอร์ฟิวๆ
ช่วงแรก
อันนี้อายุจักเดือน
อันนี้ 8 เดือนครับ
8 เดือนเป็นสาวแล้วพี่น้อง
สาวแล้ว
สาวเคอร์ฟิว หน้าตาดีเป้า ตาสีฟ้า
ผู้บ่าวมาหุ้มมาหอมเป็นตาหน่าย
นี่
ยามมื้อคืน
โอ้ มีลูกสาว
เอาลี้ไว้
เอาลี้ไว้
เสียงผู้บ่าวเต็มหน้าบ้านเลย
เนี่ย
ลูกสาวก็อยู่
ขาดพัดลมบ่ได้พี่น้อง พัดลมต้องเป็นพัดลมแอร์เลย
จังสิเอาอยู่
จังสิเอาอยู่ คันพัดลม
อ่ะ ฝากช่องนี้คันว่า
ฝากช่อง
ก็สิลำพี่น้อง
ครับ สิลำพี่น้อง ฟังสิลำสังวาสขอนแก่น สังวาสขอนแก่นนี่แต่ก่อนแต่กี้ก่อนสิเข้ามาอยู่นำพ่อสงกรานต์นะครับ
อยู่ลำเพลิน
โดยประสบการณ์ก็แต่กี้ก็อยู่ลำเพลินนั่นล่ะ อยู่คณะแรกอีหลีนี่ขวัญใจโกสัมพี โอ้ย ยุคแต่ พ.ศ. 2000 กุ ไอ้ 20 กว่าๆ พุ้นเด้
มัดหัวกินกีกน้อยๆ แล้วว่าติ
ช่วงนั้น โอ้ สุขุมธรรมดา สุขุม หมีหาร
ตีฟ้อนดีดดากตับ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 เลยติ
รอคือสิตาย
ตัว สัมพ่อปานใดสายานี่มาเถอะ
จากนั้นมาอยู่เทพมงคล
เทพมงคล
เทพมงคล
นี่เป็นหมอลำเอียง
หมอลำเพลินด้วยกัน
โอ้
มาบริหารเอง พอดีพี่ชายลูกป้าลูกลุงเนี่ย ผู้เพิ่นพาบริหารร่วมกัน เพิ่นมาเสีย
โอ้
เกิดอุบัติเหตุ
ก็เลยได้ยุบไป
ยุบไป พอยุบไปก็ยับย้ายซ้ายสวยตัวบัดนี้ จิตใจรักในด้านศิลปินเนาะ
ถอยบ่ได้แล้วว่า
ถอยบ่ได้
เรียนก็เรียนมาส่ำนี้ พี่น้องเป็นครูเป็นนายหมด
แม่น เฮ็ดจั่งใดได้ผีปันหน้าให้จังซี่เด้
เจ้าของก็
ความรู้แค่ ป.4
ความรู้มีเพียงแค่ชั้น ป.4
บ่แม่นแต่สายัณห์นี่ สุขุม หมีหารกับความรู้
ป.4 คือกัน
มีเพียงแค่ชั้น ป.4 ด้วยใจรักทั้งงานศิลปินพี่น้องก็เลยหอบ
ให้กระเป๋า
ถุงปุ๋ยแหละครับ
เออ ไอ้หยัง ไอ้หยัง
กระเป๋านั่นล่ะ แต่เว้าให้มัน
ย่างนำทาง
บ่ได้ย่าง
วันพี่ว่าย่างเก็บขวด
บ่ ไปหยัง ขึ้นรถเมล์โกสุมพิสัยมุ่งหน้าเข้าสู่ขอนแก่น
โอ้ สู่เมืองขอนแก่น เมืองแห่งแดนหมอลำหมอแคน
แม่น เมืองหมอแคนเลยล่ะ ไปฝากเนื้อฝากตัวนำคุณพ่อบุญถือ หาญสุริ
โอ้ บุญถือน้อยเนี่ย
ก็บุญถือน้อยฉายาเพิ่นเด้
นั่นแหละ
เออ กับคุณแม่ยุพา หาญสุริ
แม่ชวลา แม่หรือ
ผู้บริหารหรือว่าพระเอกนางเอกในยุคนั้นของรัตนศิลป์ตาไทยราษฎร์ ซึ่งเป็นมูลเก่ามูลเค้าของคุณพ่ออ่อนตา
อ๋อ พ่ออ่อนตา
คุณพ่ออ่อนตา พ่ออ่อนตาคือกันกับสาวน้อย
กับสาวน้อยแต่ว่าคนละอ่อนตา
เออ คนละอ่อนตา อ่อนตา ฉะนั้น
ศิษย์พ่ออ่อนตา
ศิษย์พ่ออ่อนตา วันนี้เลยเป็นศิษย์ลูกรุ่นหลานเพิ่น
เออ
บัดนี้ก็เลยสิเอาสังวาสนั้นมาให้พี่ให้น้องได้ฟังกัน
เอาสู่ฟังเนี่ย
ฟัง
เที่ยววันใดนะ
นี่ว่า
แม่น โลกมันหมุนเปลี่ยนเรื่อย บ่คงที่เสมอไป ธรรมดาสังขารย่อมเปลี่ยนไปตามเรื่อง ค่อนๆ ใกล้ ค่อนๆ ไกล มันหมุนไปตามวาด ธรรมชาติส่งให้ต้องมีมื้อนี้พบกัน รัตนศิลป์นี่จากท่าน จนกว่าสิลืมหลง จนบ่มองเห็นทาง วางสิคืนนิยามท่าน บุญสมภารยังอยู่ นี่ซื้อต้มนี่เสริมแต่ง บ่ให้เขินขาดแห่ง คือซิวกุ้งดอกหางบึง พ่อแม่เอ้ย หัวใจท่านยังลึกซึ้ง ยังเป็นห่วงทั้งคณะ ขอบพระคุณเด้อครับ ที่พบกันในวันนี้ กระผมยินดีล้นจึงอวยพรในปีใหม่ ขอความสุขส่งให้ลุงป้านิยาอา ตลอดทั้งญาณาน้องพี่ก็คือกัน ความสัมพันธ์นั้นยังดีดังเดิมบ่ไม่มาง แม่นเจ้าทำการสร้าง นาสวนนี่หัวไฮ่ ทั้งพ่อค้าแม่ขาย คอยไหลหลั่งเข้าโฮมเจ้าคู่สู่ทาง โฮมเจ้าคู่สู่คุณ ขอให้สุขมากล้น
มันบ่ได้ว่าโดน
น้องคำจา กล่าวขานิวานเว้า โอ้ โดน
โดน บ่ได้ว่า
ของกินบ่กินมันเน่า ของเก่าบ่เล่ามันลืม
30 40
เจ้าก็บอกว่า
30 กว่าปีขึ้นหลัง
เป็นความจริง เว้าคือหมอลำนี่แหละเนาะ
โอ้ อันนี้เป็นความจริง
อันนี้เป็นความจริงละท่านเอ้ย
ของกิน โอ้ มันจะว่าเป็นน้ำแค้นเลยตะกี้นะ
ผมมีนามในเรื่อง การแสดงสิแกล้งบอก ชื่อปิ่นทองตอนเท้าแนวเนื้อนอสกุล บริบูรณ์เพียบพร้อม พงเผ่าวงศ์กษัตริย์ จัดว่าเป็นตัวเก่งเอกองค์ในเรื่อง แต่การเมืองบ่ทันฮู้ เพราะยังเยาว์บ่ทันใหญ่ ได้แต่หาเที่ยวเล่นตามพื้นประเภทตนพ่อแม่เอ้ย ชีวิตผมนี่มักล้น คือว่าวนี่พาสุขพาสนุกหัวใจใหญ่มาปานนี้ ต้องสิพาคุณเล่นสนามหลวงแล่นว่าวให้เขาซาวพวกข้าหาไว้บ่ขาดเขิน ว่าแต่ผมเรียกเอิ้น ต้องเอาว่าวมาหา สิไปจ่าดอมขุนเบิ่งกันหน้าวันนี้ อ้าว ขุนเอ้ย
โดยข้าน้อย
อ้าว มื้อนี้ข้าพเจ้าสิพาหมู่เจ้าน่ะไปแล่นว่าวสนามหลวงพุ้นเด้
โอ้ สิไปซักว่าว
เออ สนามแล่นว่าว
ที่ มันสิพาไปซักว่าว
บ่ซักดอกมันเมื่อย เพราะฉะนั้นเราขุนหาเชือกว่าวยาวๆ ว่าวดวงใหญ่ๆ ติดธนูพร้อม
โอ้ เตรียมไว้พร้อม
เตรียมเรียบร้อยแล้ว พระองค์ ไป ก็ท่านสิไป องค์ผู้มีเตรียมตั้งบ่ทันนานตกแต่ง ต้องสิแยงใส่กับสนามกว้างดังหมายทืด ทืดใหญ่ไหลลางปากเสด็จกระดูกบ่คือสีแดงกันบ่ท่าตัวใหญ่ ขุนเขาข้าสิโยธาพวกไพ ห่มคมก้างหลังถ่ายไปขุนขึ้น คืนกองปองเป้าเจ้านิกรราษฎรเจ้าว่ากำลังไล่ลีลาย
โอ้ อันนี้คือลำพื้น
ลำพื้น
ลำพื้นเป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของบุญถือน้อย
ครับ
ของหมอลำ
เอาอีกจักกลอนหนึ่ง แต่ว่าอีกคนละสังวาส แต่ว่าขอนแก่นคือกัน ขอนแก่นมันมีหลายสังวาส
ที่
มีทางชุมแพก็มี
ทางชุมแพก็มี
เออ ทางชุมแพก็มี แล้วก็อุดมศิลป์ โอ้ ก็หลาย อุดมศิลป์
สมัยตะกี้มัน สมัยตะกี้เป็นเอกลักษณ์ของไผของมันเด้
แต่เกิดจากอาจารย์เดียวกัน แม่น เกิดจากอาจารย์เดียวกัน แล้วพอแยกย้ายไปเฮ็ดวงไป มันก็เป็นเอกลักษณ์ของมัน
คนละครูคนละวาด
จั่งพ่อระเบียบ
ก็สิไปทำนองหนึ่ง
แม่ประถม พ่อทวี
เออ
นี่คือออกจากรัตนศิลป์ตาไทยราช ครับ ที่ไปสร้างก่อ
ก่อร่างสร้างตน
แม่น เป็นวงของเพิ่นโดยเฉพาะ ครับ ในยุคนี้ก็ถือว่ามีชื่อมีเสียงกันหลายวงเนาะ
ยุคก่อนก็มีอยู่
ครับ
นะ
กตัญญูตา มาตาปิอุปทานัง กตัญญูไม่อยู่ยัง ปะน้ำหลั่งลงทางนา มาตาปิให้แทนคุณ พ่อแม่พูนเพียรตุ่ม คอยกุ้มเฮาแต่ยังน้อย ตั้งแต่เฮายังนอนบ่อน แม่เพิ่นย่ำข้าวหมก แม่เพิ่นจกข้าวป้อน นอนในดงส่งใส่นม แม่เพิ่นกินน้ำต้มบ่เคยจ่มเป็นลมลอย มีแต่อ้อยคอยสู้ใส่อูนอนมาวอนตุ่ม มือแม่กุมหวีหิน ยุงมากินแม่ปัดไป คุณของแม่บ่ลืมไหล มือแม่บายเอาผ้าอ้อมมาทอมล่อใส่ห่อคิง คุณของพ่อเพิ่นบ่ได้อยู่นิ่ง ยังวิ่งแล่นหาฟืนไฟ แบกเสียมไปหัวนา หาคนยามาต้ม อยากกินนมแม่หาให้ อยากผิงไฟอ่อนพอแต่ง คุณของแม่นั่นพอแฮง นอนตะแคงแพงแม่นทอง ทางซุมน้องอย่าเลือนความ บุญเฮาหลายจั่งได้ร่วม ความเพิ่นว่าระวัง อย่าได้หมางทำลาย คิดเบิ่งภายอยู่ในท้อง อย่าได้จ้องความแค้นสิแทนนำยามลูกใหญ่ คิดเบิ่งเด้อ คิดเบิ่งแม่ได้นอนไฟ โลหิตไหลไปทั่วแปน สายแน่นหนาว แม่เพิ่นทน เด้อซุมเจ้า
พี่น้องสังเกตบ่ว่ากลอนลำสมัยก่อนเนี่ย การเขียนกลอนลำหรือการสังวาสลำเนี่ย มันสิสละสลวยเนาะ
ครับ
คำเว้า
ครับ แตกต่างกันแตกต่างกันกับยุคนี้
เว้า
คือยุคนี้เฮาสิมาเน้นสมัยใหม่ขึ้นไปนะครับ
สมัยแต่กี้มันสิสละสลวย คำเว้าคำจาเนี่ย
เพิ่นสิเน้นคำบาลีขึ้นนำ มีคำบาลีพร้อม
อันลำหนึ่งมันสิออกทาง ย้อนๆ ไปทางชุมแพติ
ประมาณนั้น
ข้ามออกไปทางหนองเรือไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับ มัน แต่คนสังวาสทางชุมแพพุ้นก็สิเป็นหลายคณะเด้
หลายคณะ
หลายทำนอง
มีหลายคณะ เอาเป็นว่าพี่น้องติดตามเองกันแล้วกันว่ามีคณะใดแน่เนาะ
แม่น
สำหรับที่นี่นะครับ ก็ขอแนะนำตัว
เป็นช่องฝากครับ ช่องฝาก ช่องใหม่ครับ
หลังจากช่องเก่าคือช่องคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official
Official เป็นช่องหลักๆ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ช่องหลักอยู่หั่น อันนี้คือช่องส่วนตัว
เวลามากิจกรรมอยู่ทางบ้าน แม่น ก็สิเวลาไปยามพี่ยามน้องหั่นก็สิมีช่องของสุขุม หมีหาร
สุขุม หมีหาร
ครับ ฝากช่องใหม่ ถือว่าเป็นช่องนี้
เป็นช่อง
ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรก
คลิปแรกครับ
ครับ
ถือว่าฝากเนื้อฝากตัวเลย หน้าตาจังซี่แหล้วครับพี่น้อง ขี้ร้าย ขี้ร้าย แล้วก็บ่วัยรุ่นคือเพิ่น ก็อาจสิบ่เลิศเบอร์เพอร์เฟกต์คือลูกๆหลานๆเพิ่น
เดี๋ยวสิมีโอกาส สิมีเวลาก็สิค่อยมาลำซุมผู้เฒ่าก็สิค่อยหาแนวมาเว้ามาจากับพี่กับน้อง
สู่พี่น้องฟัง ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามแล้วก็สิมา เป็น เขาเอิ้นหยังกะ FC
FC
เป็น FC เป็นแฟนเพลงแฟนคลับของ อ.สุขุม หมีหาร
ครับ
ช่องเดิมคือคนสร้างงานศิลป์ลำเพลิน Official
กดติดตามให้ได้พี่น้องเด้อนะครับ
กดไลค์กดแชร์เด้อ
กดไลค์กดกระดิ่งกดปิ๊ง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 ครับ ให้มันได้หลายๆ ได้พี่น้องเด้อนะครับ
เอามาเป็นตาเลยครับ
เอามาเป็นตาครับ หอบมา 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 เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน
ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ